สวัสดีครับพี่น้องครับช่วงเทศกาลนี้เราเจอด่านแรกเส้นที่ออกไปทางชุมแพนะพี่น้องเนาะขอนแก่นชุมแพนะครับ ด่านกวดขันวินัยจราจรนะครับเนาะ โอมจงไม่เห็นโอมจงไม่เห็นคือในคลิปนะ <laughs> พุทธบังตาธรรมะบังตาสังฆบังตาจงไม่เห็นกู
ไม่เห็นเบอร์เอก
มืออัจฉริยะเลย อันนี้มันโดนมาไงเนี่ย มันเข้ามาไม่ยอมเข้า
อ่าบักหลาย
โดนเรียกครับ
ตรวจเนี่ย
เชิญครับ
อ้าวไม่เข้า อะไรมันไม่ค่อยเข้าใจกัน
เห็นสงสัยเห็นกล้องว่ะย่านกล้องไหนดู
ไม่เห็นมือตื้อๆ
เจ
เออ
<laughs>
ไม่เห็นหรอกไม่ใครจะบอกว่า นั่นรู้